นะครับแม้สายไหมจะคะแนนไม่ชนะนะครับ ไม่เป็นไรพวกเรานั้นไม่ท้อนะครับพวกเรานั้นจะสู้ทำงานให้อย่างหนักยิ่งยิ่งขึ้น รักพวกเราให้โอกาสพวกเรานะครับรับรองว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะเราคนทำงานนะครับเราเป็นคนพื้นที่ผมเป็นคนสายไหมนะครับไม่ใช่คนที่อื่นเลยนะครับทั้งสองทุกท่านนะครับที่อยู่ที่นี้เป็นคนสายไหมรักสายไหมอยากเห็นบ้านเราเจริญนะครับผมจะไม่เน้นเรื่องของการเมืองเราเน้นอย่างเดียวคือรักพี่น้องประชาชนนะครับเราจะไม่สร้างความแตกแยกเราจะไม่ทะเลาะกัน สิ่งสำคัญที่สุดคืออยากเห็นทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มและพัฒนาบ้านเราให้เจริญเราจะทำงานให้ท่านอย่างหนักนะครับและมีอะไรพวกเรารับใช้ขอให้เชื่อใจนะครับเพราะว่าเราเป็นทีมงานเดียวกับท่านผู้ว่า
แน่นอนค่ะ อย่างที่ผ่านมานะคะ เมื่อไม่นานมานี้เราก็นี้เฉพาะช่วงเช้านะคะ มีสิบงานด้วยกันนะคะ แต่ชุมชนของเราหมู่บ้านของเรานี้เป็นชุมชนแรกที่มีการจัดงานสงกรานต์ขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ พี่น้องประชาชนที่ได้ชุมชนใหม่เกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณไม่ว่าจะเป็น ท่านประธานที่ปรึกษานะคะ คุณป้าจิรพันธ์ท่านพลอากาศตรีวิชาญหรือว่าท่าน